สวัสดีครับ พบกับน้องโอมนักการตลาดรุ่นใหม่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอ่างทองครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Saradin Betta Farm หมู่ที่สองตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับ โดยมีพี่แชมป์ เกษตรกรดีเด่นเป็นผู้ดูแล วันนี้พวกเราจะพามาชมการเพาะเลี้ยงปลากัดและไรแดง ส่วนขั้นตอนวิธีการจะเป็นเช่นไรตามพวกเราเข้ามาดูกันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีวุฒิพงษ์ชาศักดิ์นะครับ ก็เป็นเจ้าของฟาร์มปลากัดนะครับ อยู่ตั้งอยู่ที่หมู่สองตำบลม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับ ก็เริ่มเพาะเลี้ยงปลากัดสวยงามนี้นะครับมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ก็ประมาณ เจ็ดแปด ปีนะครับ ค่อยๆพัฒนาเพาะพันธุ์ทีละน้อยนะครับ ตั้งแต่ สาม อ่าง ห้า อ่าง สิบ อ่างนะครับ จนพัฒนาต่อยอดมาปัจจุบันนี้มีอ่างประมาณ สองร้อย นะครับ แล้วก็ได้ทำการเพาะเลี้ยงไรแดงนะครับ เอ่อเอาไว้ใช้ให้กับลูกปลาในฟาร์มเองนะครับ เพื่อเป็นการลดต้นทุนนะฮะเพราะว่าถ้าไปซื้อเขาก็จะมีราคาที่ค่อนข้างแพงนะครับ ก็ จุดเด่นของฟาร์มนะครับ ก็เรื่องไรแดงเนี่ยเป็นหลักนะครับ เพราะว่าเรื่องเรื่องไรแดงนี่สำคัญอย่างยิ่งครับสำหรับปลา ทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาสวยงามหรือปลากินเอ่อปลาช่อนปลาดุกปลาเนื้อต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนอกจากการศึกษาเรื่องการเพาะเลี้ยงปลากัด เราจะต้องศึกษาถึงเรื่องการเพาะเลี้ยงไรแดงนะครับ ให้ ดีซะก่อนนะครับ แล้วค่อยมา เริ่มเพาะเลี้ยงปลากัดนะครับ เมื่อทุกนักเมื่อนักท่องเที่ยวนะทุกท่านนะครับที่ที่เข้ามาถึงฟาร์ม Saradin Betta นี้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพานะครับทุกท่านไปชมนะว่ากระบวนการต่างๆ ฐานต่างๆนะครับที่ มีในฟาร์มนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปเริ่มกันที่การคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ก่อนนะครับ เป็นฐานที่หนึ่งครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นจุดแรกครับ ซึ่งเอ่อเราจะมีพ่อแม่พันธุ์ครับ เตรียมไว้นะครับว่า การคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ในฐานแรกนะจะต้องดูยังไงนะครับ อันดับแรกเอ่อทุกสัดส่วนของปลากัดนะครับว่าจะเป็นครีบเครื่องหางตะเกียบหูนะครับ หรือสีที่เราเจาะจงเฉพาะนั้นเอ่อต้องเอ่อมีความที่สมบูรณ์นะและรูปแบบของปลานั้นนะฮะก็ จะต้องไม่ short ไม่สั้นนะครับ หรือเรียกว่า short body นะครับเพราะว่า เลือกปลาที่ยาวๆไว้ก่อนครับสำหรับพ่อแม่พันธุ์นะฮะก็ เลือกเน้นเลือกให้ตัวใหญ่นะครับ อายุตั้งแต่สี่เดือนนะขึ้นไปนะครับ แล้วก็แม่พันธุ์ก็จะต้องอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ เม็ดเม็ดไข่นำนะฮะจะต้องมีความสุกเหลืองพอสมควร เมื่อเราดูแล้วนะครับ ว่าได้พ่อแม่พันธุ์หนึ่งคู่แล้วนะครับ ในกระบวนการต่อไปนะครับ หรือฐานต่อไปก็จะเป็นเพาะพันธุ์นะครับ กระบวนการเพาะพันธุ์ ครับและฐานที่สองครับก็จะเป็นกระบวนการเพาะพันธุ์นะ ซึ่งในการเพาะพันธุ์นะครับ เราก็จะต้องมีภาชนะก่อนมาใส่อย่างในรูปนะครับ หรือว่าด้านในนะครับ มีเพาะพาไว้อยู่นะครับ ก็เป็นภาชนะที่นี่อาจจะใช้ลังโฟมนะฮะแล้วใส่ใบหูฟางนะครับ แล้วใส่น้ำใส่เกลือนะครับ ตามปริมาณต่างๆนะครับ เมื่อท่านเข้ามาเรียนรู้ในสถานที่นี้แล้วเดี๋ยวจะสอนทุกขั้นตอนทุกกระบวนการนะครับ ก็ เพาะพันธุ์ตรงนี้นะครับ เมื่อเราพ่อแม่มาใส่นะครับ ผ่านพ้นไปสองสามวันนะครับ ได้ไข่มาแล้วนะครับ เมื่อไข่ ฟักเป็นตัวแล้วนะครับ เราก็จะต้องเอามาเทลงอ่างอนุบาลแบบนี้ครับ เป็นขั้นตอนที่สามนะครับ ก็ในการ ทำน้ำอนุบาลนะฮะลูกปลา ก็เหมือนเดิมครับ ต้องใส่ใบหูฟางนะครับ หรือว่าสีเสียดนะครับ เพื่อให้มีสารเคมีเกิดขึ้นนะครับ และใน ในอ่างในน้ำเนี้ยนะครับ จะต้องไม่สูงนะครับ ก็ใช้อยู่ประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับ เพื่อไม่ให้ลูกปลามันจมน้ำนะครับ แล้วก็เอามาเท ในลักษณะที่การอนุบาลแบบนี้นะครับ จะต้องมีอันนี้นะเพื่อคอยไว้ปิดเพื่อลมแรงนะกันน้ำหมุนนะครับ เพราะว่าทำให้ลูกปลาลวกได้ แล้วก็ต้องคอยเช็คมันเช็คดูนะเรื่องสัตว์หรือแมลงต่างๆ ที่จะมา รบกวนกับลูกปลานี้นะครับ แล้วในขั้นตอนต่อไปนะจะเป็นกระบวนการขุนนะครับเรียกว่าการขุนต้องใช้ไรแดงนะฮะเท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการเพาะเลี้ยงไรแดงนะครับ ในกระบวนการต่อไป นี่ครับเอ่อซึ่งไรแดงนะฮะเราจะต้องผลิตน้ำเขียวนะฮะคอเลล่าขึ้นมาก่อนนะครับ เพื่อเป็นอาหารของไรแดงอีกทีหนึ่งนะครับ ดังนั้นเราก็จะต้องทำและตากแดดไว้ สี่ถึงหก วันประมาณนั้น เมื่อน้ำเขียวเต็มที่นะครับ ถึงจะเอาไรแดงใส่ลงไป เพื่อให้ไรแดงนั้นกินน้ำเขียวนะครับ อยู่ประมาณสองวันไรแดงก็จะแตกตัวขยายพันธุ์นะครับ แล้วเราจะนำไปขุนในขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่ลักษณะของน้ำที่ทำวันแรกนี่จะเป็นสีประมาณนี้นะครับ ก็คือใช้น้ำเปล่าใส่ลงมาแล้วก็มีหัวเชื้อคอเลล่านะครับ ใส่ลงนะครับ ก็ใส่ปุ๋ย วัตถุดิบต่างๆครับเช่นอามิ หรือปูนขาวนะฮะเดี๋ยวทุกท่านก็ได้เข้ามาเรียนรู้กันที่นี่นะ อันนี้ลักษณะน้ำเขียวนะสองสองวันสามวันก็จะเริ่มเขียวขึ้นแบบนี้นะฮะ แล้วก็พอถัดไปนะครับจะเป็นสีแบบนี้ก็คือหมายความว่า เริ่มจะพร้อมใช้งานนะฮะ นะน้ำเขียวเมื่อลักษณะเขียวเข้มแบบนี้แล้วนะในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเอาลายแดงปล่อยลงได้นะฮะแล้วเมื่อลายแดงปล่อยลงแล้ว ก็จะเป็นลักษณะแบบบ่อหนูเลยครับเพราะบ่อหนูปล่อยปล่อยลายแดงไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีตัวลายแดงอยู่ในนี้แล้วแล้วก็จะเริ่มกินน้ำเขียวนะฮะ เมื่อกินน้ำเขียวจนครบกำหนดนะครับสี่สิบแปดชั่วโมงนะฮะ น้ำเขียวเนี้ยก็จะจางหายไปจนน้ำจะกลายเป็นสีแดงและตัวลายแดงก็จะบูมขึ้นมาแล้วก็เก็บเกี่ยวเอาไปขุนลูกปลาในกระบวนการต่อไป ครับแล้วก็เมื่อเราได้ลายแดงนะครับก็จะเป็นถังขุ่นอยู่ทางนู้น จะต้องเอาลายแดงนั้นนะครับมาพักใส่ถังไว้นะครับ เพื่อ จะออกตามเครื่องนะครับมาขุนลงปลาพวกแบรนด์นี้นะครับอันนี้ในกรณีที่ปลาโตแล้วเรามาใส่เลี้ยงนะครับเพราะว่าอย่างอย่างอ่างอนุบาลปลาเล็กก็คือเลี้ยงรวมกันไว้ก่อนนะครับเมื่อปลามีอายุเอ่อสักสองเดือนขึ้นไปถึงสามเดือนเนี่ยเราจะต้องเริ่มคัดแยกนะครับมาเลี้ยงเดี่ยวเพราะว่าปลากัดนั้นนะสัญชาตญาณเขาจะต้องกัดกันแน่นอนเมื่ออายุได้นะ เราต้องมาเลี้ยงแยกเพื่อความสวยงามเพราะมันเป็นปลากัดสวยงามนะฮะมันจะต้องเครื่องหางเหินจะต้องไม่แหว่งไม่ขาดนะครับเพราะฉะนั้นต้องเลี้ยงเลี้ยงเดี่ยวในการขุนนี้ก็จะต้องมีไข่ตุ๋นนะครับ ไข่ตุ๋นแล้วก็ลายแดงนะครับเอามาผสมกันนะครับแล้วก็ขุนเข้าเครื่อง
ใช่จ้ะ
อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการขุนนะครับก็แค่นี้คืออาหารที่อยู่ในถังก็จะถูกปั๊มนะครับดันมาที่หัวหัวที่หัวจ่ายตรงนี้นะครับ ก็ซึ่งจากเมื่อก่อนนี้นะครับเราเคยต้องใช้ มีเป็นขวดครับแล้วมาบีบ อย่างนี้ นั่งบีบไล่ทีละขวดละขวดละขวดไปนะครับ ปัจจุบันพัฒนาเป็นแบบนี้นะครับก็ท่านใดสนใจนะครับมาเข้ามาดูไอ้ขั้นตอนวิธีทำนะครับหรือกระบวนการต่างๆเนี่ย ของไอ้เครื่องขุนอาหารปลาเนี่ยเราก็ยินดีนะครับ ครับและสำหรับเรื่องช่องทางการตลาดนะครับก็สำหรับที่ฟาร์มนี้นะฮะก็จะ ส่งไปยังพ่อค้าแม่ค้าที่จตุจักรนะครับแล้วก็ที่บริษัทผู้พ่อค้าคนกลางเหมือนกันเลยครับแต่เป็นในรูปแบบของบริษัทที่รับปลาและส่งออกนะครับ แต่แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นปลาเนี่ยนะฮะ ก็จะมีตามผู้เพาะเลี้ยงอื่นๆครับซึ่งเขามีออเดอร์เองจากต่างประเทศถ้าเรายิ่งรู้จักกันไว้มากๆนะครับมันก็จะทำให้ช่องทางการขายนั้นเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ปัจจุบันช่องทางอีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นบนโลกออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นใน Facebook นะครับหรือว่าจะไลฟ์สดใน YouTube หรืออะไรต่างๆนะซึ่งก็สามารถที่จะเอาปลาเนี้ย ออกเผยแพร่ให้คนได้เห็นนะครับพอเมื่อคนเห็นแล้วเขาอาจจะซื้อก็ได้หรือไม่ซื้อก็ก็ได้ครับก็แล้วแต่นะครับแต่ก็เป็นช่องทางช่องทางหนึ่ง ครับและปัจจุบันนะครับทางฟาร์มได้ ยกระดับนะครับเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับซึ่งก็จะมี ฐานต่างๆนะครับที่ให้ทุกท่านนะได้เข้ามาเรียนรู้เริ่มตั้งแต่กระบวนการคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์นะครับแล้วก็เอาไปลงเพาะนะครับว่าวิธีการเพาะเลี้ยงนั้นเอ่อเพาะให้ได้ลูกปลาเนี่ยเป็นยังไงต้องทำยังไงบ้างนะฮะ แล้วพอเพาะเสร็จแล้วนะฮะเราก็จะมี สาธิตวิธีการที่เอาลูกปลาเนี่ยมาเทลงอ่างนะฮะว่าวิธีการเทเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆเอาปลาเอาน้ำใส่เอาปลาไปเทงั้นไม่ใช่นะครับมันจะมีวิธีการและขั้นตอนของมันนะฮะแล้วก็ซึ่งในการพอเราปลาไปเทแล้วนะครับในการอนุบาลลูกปลานะฮะก็จะต้องมีปริมาณของอาหารและมีอาหารเฉพาะที่จะต้องให้สำหรับลูกปลากินนะฮะก็คือไรแดงนั่นแหละนะครับและพอและอีกฐานหนึ่งนะครับเป็นกระบวนการเพาะเลี้ยงไรแดงนะครับที่สิ่งเป็นสิ่งสำคัญนะฮะก็จะมีเรื่องการทำน้ำเขียวก่อนนะครับคอเลล่านะฮะเพื่อเอาน้ำเขียวตัวนี้ให้ไรแดงลงมากินนะฮะ คือกระบวนการทั้งหมดของการเพาะเลี้ยงไรแดงที่นี่เราก็มีเอ่อให้สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้นะครับครับแล้วอีกฐานหนึ่งก็จะเป็นลักษณะเหมือนปลาที่อยู่ โตแล้วนะครับเราต้องเอามาเลี้ยงในขวดแบนก็จะมีวิธีการขุนวิธีการถ่ายน้ำอะไรอย่างไรบ้างนี้ฮะแล้วก็มีให้มาศึกษาเรียนรู้กันครับและซึ่งการขุนปลานะครับก็จากปกติต้องมานั่งหยอดขุนนะครับ เอ่อปัจจุบันเราก็พัฒนามาเป็นระบบเอ่อเป็นเป็นเรียกว่าเครื่องนะขุนทีละหลายๆขวดได้ครับ
ครับก็สวัสดีครับผมณรงค์เลี่ยนยงครับหัวหน้ากลุ่มพัฒนาส่งเสริมอาชีพการประมงนะครับ ซึ่งก็ สำหรับจุดเรียนรู้ตรงนี้นะครับกรมประมงนะครับ ได้ยกระดับ ศูนย์การเพาะปลากัดของน้องแจมเนี่ยหรือว่า Saradin Betta Farm นะแล้วก็กลุ่มเครือข่ายเนี่ยนะ ให้เป็นศูนย์เรียนรู้ การเพาะปลากัดไทยนะครับ แล้วก็ อยากให้ทุกคนนะครับที่มาศึกษาที่นี่ซึ่งแจมเนี่ย ขณะนี้ครับเราได้รับการคัดเลือกนะเป็นเกษตรกรดีเด่นแห่งชาตินะติดระดับสามของประเทศนะครับถือว่าแล้วก็ฟาร์มของเราครับได้รับรองมาตรฐาน จี เอ พี จากกรมประมง นะครับก็ถือว่าเป็นความต้นแบบของจังหวัดอ่างทองนะครับและหลายๆจังหวัดที่มาศึกษาดูงานนะครับก็จะเอาแบบของแจมเนี่ยไปใช้ นอกจากนั้นแจมก็ยังมีเทคโนโลยีที่จะพัฒนาเรื่องของการให้อาหารนะอันนี้จุดเด่นของเขานะครับ ในเรื่องของช่องทางการตลาด นะครับอันนี้ชัดเจนมากเพราะว่าคณะกรรมการบอกว่า ช่องทางการตลาดเนี่ย ที่แชมป์ทำนะไม่ใช่ปลาพื้นฐานแล้วตอนนี้ทำปลาเกรดนะครับทำปลาเกรดขึ้นมานะครับถือว่า สร้างมูลค่า ไม่ใช่ปลาตัวละบาทแต่นี่เป็นปลาตัวละร้อยอ่าเนี่ยอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเรียนรู้ แล้วก็เหมาะสมกับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนะครับ แล้วก็สามารถเรียนรู้ได้ครบวงจรนะ ตั้งแต่เพาะเลี้ยงอนุบาลทำอาหารจำหน่าย อันนี้จริงแชมป์ยังไม่โชว์อีกอย่างหนึงคือการ packaging อ่าวิธีการขนส่งทำอย่างไร packaging ยังไง
อันนี้เอาไว้ไว้รอที่ให้มาศึกษานะครับครับ
อ่าไว้ไว้รอให้เขามาศึกษานะเออนะวันนี้เรามีครบวงจรครับว่าถ้ามาตรงนี้
ครับ
นะครับ เชื่อมั่นว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ จะได้องค์ความรู้อย่างครบถ้วน
ครับ
บางท่านบางจุดอยากจะมาอยู่หลายวันนะอยากมาอยู่หลายวันแล้วข้างในก็มีโฮมสเตย์
ครับ
นะบริการนักท่องเที่ยวนะครับ มีโฮมสเตย์บริการนักท่องเที่ยว อาหารการกินนี่อย่างอุดมสมบูรณ์แล้วก็รสเลิศอ่าอาหารรสเลิศอย่างแน่นอนนะราคาเป็นกันเอง
ครับ อ่า
นะครับโอ้โหนี่ประมงพูดไปไกลนะแต่ว่า ทุกอย่างนะมันก็เป็นเครือข่ายที่สร้างร่วมแล้วก็สามารถเดินต่อไปได้
ครับ
นะครับ ก็ฝากไว้ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐพร คงมีทรัพย์ ในนามของตัวแทนบริษัทประชารัฐรักสามัคคีอ่างทอง สำหรับบริษัทประชารัฐรักสามัคคีอ่างทอง ได้ร่วมกันบูรณาการกับภาครัฐ และภาคีเครือข่าย ช่วยในเรื่องการประชาสัมพันธ์และส่งเสริม ให้คนรู้จักปลากัด ซึ่งเป็นของดีอีกอย่างหนึ่งของจังหวัดอ่างทอง ก็คือ ทางบริษัทประชารัฐก็คือให้การสนับสนุนและเปิดช่องทางการตลาดในงานต่างๆของจังหวัดอ่างทอง นอกจากนอกเหนือจากที่จะมาเยี่ยมชมในฟาร์มแล้วก็คือมีงานต่างๆของจังหวัดอ่างทอง งานเกษตรและของดีจังหวัดอ่างทองที่จัดขึ้นณวัดขุนอินทประมูล งานกาชาด งานเสด็จประพาสต้น รวมถึงงานอื่นๆที่สามารถไปจัดแสดงได้ค่ะ
ครับสวัสดีครับผมนายขนงสมช่วยนะครับผู้อำนวยการกลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอ่างทอง วันนี้ก็อยากจะนำท่านมาเที่ยวฟาร์มสารดินนะครับ เลี้ยงปลากัดของจังหวัดอ่างทอง จังหวัดอ่างทองเรามีการเพาะเลี้ยงปลากัดเป็นฟาร์มใหญ่มาก แล้วเรามีเครือข่ายเลี้ยงปลากัดอยู่ประมาณหนึ่งร้อยรายได้ในขณะนี้ ซึ่งอย่างฟาร์มของสารดินเนี่ยนะครับมีปลากัดอยู่ประมาณหมื่นกว่าตัวนะครับเราเลี้ยงครบวงจรครับท่านครับ ตั้งแต่การเพาะเลี้ยงปลากัดนะครับ มีการเพาะเลี้ยงไรแดงอาหาร แล้วก็มีการเอาปลากัดมาอนุบาลอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นอะไรที่เป็นเสน่ห์ของอ่างทองอีกอย่างหนึ่งก็ขอเชิญชวนนะครับ ก็อยู่บริเวณวัดช้างตำบลม่วงเตี้ยนะครับอำเภอวิเศษชัยชาญใกล้ๆกันนี้เอง แล้วก็ขอเชิญชวนท่านมาแล้วก็ก็น้องแชมป์ซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มเนี่ยน่ารักมากนะครับ อย่างที่ท่านรู้จักนะครับ ก็สามารถที่จะมาเรียนรู้มาซื้อ แล้วก็มาเพาะมาเอาไปทำขยายพันธุ์อะไรต่างๆได้นะครับ แล้วก็อยากที่สำคัญเลยก็คือเลี้ยงปลากัดทำให้เรามีสุขภาพจิตที่ดี นะครับ อยู่กับธรรมชาตินะครับ แล้วก็สามารถทำให้เราเนี่ยรู้จักกับวิถีความเป็นไทยๆปลากัดไทยเป็นปลากัดเป็นเอกลักษณ์ของชาติ แล้วท่านบอกว่าถ้าเราจะซื้อไป ที่บ้านซึ่งอยู่ไกลๆ ปลากัดไทยส่งไปรษณีย์ได้ นะครับส่งไปรษณีย์ได้ท่านสั่งซื้อโดยตรงได้นะครับซึ่งเดี๋ยวทางน้องแชมป์ซึ่งเจ้าของฟาร์มก็สามารถจะส่งกันได้ในราคาที่ถูกนะครับและก็สวยงามมีคุณภาพก็เชิญชวนนะครับท่านสนใจปลากัดสนใจความเป็นไทย ก็เชิญชวนที่สารดินนะครับ ที่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับที่พี่แชมป์พาพวกเราไปชม ถ้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก ห้า สี่ ห้า เก้า เก้า หรือเพจ Facebook Saradin Betta Farm หรือช่อง YouTube ที่ชื่อว่าแชมป์วัดช้าง ถ้าท่านใดสนใจติดต่อพี่แชมป์ล่วงหน้าได้เลยครับสำหรับวันนี้น้องโอมนักการตลาดรุ่นใหม่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอ่างทอง ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ